หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่อง MetaMask นะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชัน Wallet ไปแล้ว แล้วก็เรียนรู้เรื่อง เอ็น เอฟ ที ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย วันนี้เราจะมาทำการเชื่อมต่อนะครับ ระหว่าง Wallet MetaMask และ Binance เอ็น เอฟ ที ไปชมกันครับ กดไลค์ถ้าชอบคลิปนี้ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ และรับค่าธรรมเนียมคืนกลับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกดสมัครที่ลิงก์ด้านล่างรายละเอียดใต้คลิป หรือใส่โค้ดด้านล่างนี้ตอนสมัครได้เลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับโปรอ๋องนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ เราก็จะหั่นคลิปเป็นสั้นๆ เพราะว่าจะได้ ทำตามกันได้ง่ายๆนะครับ เพราะหลายคนเนี่ยสนใจจะ เล่น เอ็น เอฟ ที บางคนอยากมีงานศิลปะที่ทำขึ้นมาเอง อยากจะเอาไปขาย หรืออยากจะไปซื้อแล้วโอนมาเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ดูคลิปโปรอ๋องพยายามที่จะหั่นเป็นตอนสั้นๆ เพื่อให้เข้าใจง่ายแล้วก็เอาไปทำตามกันนะครับ วันนี้เรามาพูดกันเรื่องของการเชื่อมต่อกระเป๋านะ เราสามารถที่จะซื้อของ เอ็น เอฟ ที ใน Binance แล้วก็โอนมาเก็บใน MetaMask ได้นะครับ หรือว่าเรา มีทรัพย์สินที่เป็น เอ็น เอฟ ที นะครับ อยู่ใน MetaMask เราสามารถที่จะส่งไปยังตัว Binance เอ็น เอฟ ที ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนที่จะเริ่มเลยเราต้องทำการเชื่อมต่อกระเป๋าก่อนนะครับ ในคลิปนี้ล้วนๆเชื่อมต่อกระเป๋าครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาที่ตัวแอปพลิเคชัน Binance ซึ่งตรงนี้ทุกคนคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ หลายๆท่านได้ชม Binance เอ็น เอฟ ที ที่บอกทำมาแล้ว สองสาม ตอนนะ อ่า ก็รู้แล้วว่าวิธีการเข้าไปยังไง ก็มาดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เข้ามาที่เมนู Home นะครับ เมนู Home เสร็จแล้วเข้ามาที่ปุ่ม More ตรงเนี้ยนะครับ จะเห็นมี Binance เอ็น เอฟ ที ซึ่งเมื่อเราเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นหน้า เอ็น เอฟ ที ซึ่งเป็นของเรานะ เป็นหน้า เอ็น เอฟ ที ของเรานะครับ เห็นไหมจะมีรูป Account เราอยู่นะครับ เราเป็นใคร User เมนู User Center มี History ว่าเรามีการฝากถอน มีการซื้อ มีการขายอะไรยังไงอยู่ตรงนี้ดูได้นะครับที่ History แล้วก็ Account Limit ก็คือวันหนึ่งเราซื้อได้ เราทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ลองเข้าไปดู ส่วน User Center เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับ บัญชีของเราที่เป็น Binance เอ็น เอฟ ที นะครับ ว่าเรามีอะไรอยู่ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรากลับไปที่ หน้า Binance เอ็น เอฟ ที ของเราอีกสักทีหนึ่งนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย มันจะอยู่ในหน้า Marketplace นะครับ เมนู Hamburger ตรงนี้นะครับ นะครับ สามารถจะไปที่ตลาดต่างๆได้ก็คือ Gaming ไอ จี โอ Marketplace Mysterious Box นะครับ ซึ่งเราไม่พูดถึงวันนี้เราจะมาพูดเรื่องการเชื่อมต่อกระเป๋า ก็ไปที่เมนูรูปคน มาที่ User Center นะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะเห็นเลยว่าเรามี Asset อะไรบ้างนะครับ เห็นตัวนี้ไหม Mysterious Box นะครับ เราจะมีไอตัว จุดจุดแปดเก้าจุดเนี่ย เมื่อเราคลิกไปปุ๊บเนี่ย เราสามารถที่จะไปดูว่า ใน เอ็น เอฟ ที Wallet ของเราเนี่ยมันไม่ได้มีแค่กล่องสุ่มนะ มันมี Crypto Asset มี เอ็น เอฟ ที Asset ด้วยพวกอ่า digital art รูปวาดอะไรก็ว่าไปวิดีโอ หรือว่าไฟล์เสียงอะไรเงี้ยที่เป็น เอ็น เอฟ ที นะครับ หรือว่าใครจะเล่นเรื่อง Mysterious Box อย่างเดียว Mystery Box นะ ก็คือกล่องสุ่มเนี่ยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ เอ็น เอฟ ที Asset นะครับ เป็นพวกงานศิลป์นะครับ ถ้าเกิดจะเปลี่ยนก็มาเปลี่ยนตรงนี้แหละว่าเราจะดูทรัพย์สินอะไร ตอนนี้ผมดูกล่องสุ่มนะ ตอนนี้ผมมีกล่องสุ่มอยู่กล่องหนึ่งนะครับ มีกล่องสุ่มอยู่หนึ่งกล่องนะ คราวนี้เนี่ยเวลาเราจะเชื่อมต่อกระเป๋าเราเชื่อมยังไงครับ ก็ง่ายๆครับ เมื่อเราเข้ามาที่เมนูรูปคนแล้วเนี่ยเข้ามาเรียบร้อยข้างล่างจะเห็นปุ่ม deposit กับ withdraw นะครับ deposit ก็คือฝาก withdraw ก็คือถอน เนี่ยจะมีกระเป๋าอยู่ตรงนี้เห็นไหม เป็นรูปกระเป๋านะครับ เมื่อเรากดคลิกเข้าไปเนี่ย มันก็จะมีกระเป๋าที่เราเชื่อมต่อไว้แล้ว ซึ่งถ้าเกิดใครยังไม่เคยเชื่อมต่อกระเป๋าแอปพลิเคชัน wallet เลย มันก็จะว่างๆนะครับนะมันก็จะว่างๆนะ มันจะไม่มี ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเราเชื่อมต่อไว้แล้ว เราสามารถที่จะลบมันออกเปลี่ยนชื่ออะไรก็ว่าไปนะครับนะตรงนี้ก็สามารถที่จะบริหารจัดการได้นะครับ ตรงนี้ปอก็จะมาบอกวิธีการเชื่อมต่อกระเป๋าแล้วกันนะครับ วิธีการก็คือเรามี MetaMask รวมลงไว้เรียบร้อยแล้วในมือถือของเรานะครับ เราจะเชื่อมต่อเพื่อเราจะถอนหรือฝาก เอ็น เอฟ ที นะครับ ระหว่าง Binance เอ็น เอฟ ที กับ MetaMask กดปุ่ม Connect ตรงนี้นะครับ มันจะมีให้เราเลือกอยู่ สอง Network นะครับ ก็คือตอนนี้รองรับ บี เอส ซี Network ก็คือ Binance Smart Chain กับ Ethereum Chain ซึ่งบอกแนะนำเป็น บี เอส ซี แล้วกัน เพราะว่าค่าธรรมเนียมมันถูกเนาะ แล้วตอนนี้เราก็พูดอยู่ในหมวดคลิปของ Binance นะ ก็อ่ะเป็นตรงนี้แล้วกันนะครับ ค่าธรรมเนียมก็ถูกกว่า บอกก็เลยเลือกเป็น บี เอส ซี ตรงนี้นะครับ แล้วกด Confirm ไปนะครับ หลังจากนั้นมันจะขึ้น Pop up มาแบบนี้นะครับ เราก็กด Wallet Connect ตรงนี้นะครับ มันจะเข้ามาที่ตรงนี้นะ มันจะมีให้เลือก Mobile หรือ คิว อาร์ Code นะครับ เราเลือกเป็น Mobile นะครับ กด Connect ครับ อ่า พอกด Connect ครับ มันก็จะมี Wallet ที่รองรับมาให้เราเลือกนะครับ ซึ่งแน่นอนผมก็คงเลือก MetaMask นะ เมื่อกดไปที่ MetaMask ปุ๊บเนี่ย มันก็จะลิงก์ไปที่กระเป๋า MetaMask เลยนะครับ อ่า ซึ่งตรงเนี้ยก็จะได้หน้าตาแบบที่เห็นในรูปนะครับ จะเป็นรูปมีการขอเข้าถึง address ตรงนี้นะครับ อ่า แปะดูนิดนึงนะครับ มีการขอเข้าถึง address ตรงนี้ปุ๊บ มันเปิด MetaMask เข้ามาเนี่ย มันจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับว่ามีการขอเข้าถึงนะ แต่ท่านทำตามแล้วทำไม่ได้ไม่ต้องสงสัยนะครับ คือการกระทำธุรกรรมใดๆนะครับ ต้องมีค่าธรรมเนียม ดังนั้นเนี่ยค่าธรรมเนียมแน่นอนครับ เราต้องมี บี เอ็น บี อยู่ใน wallet ด้วยนะครับ ใน MetaMask ก็ต้องมี บี เอ็น บี อยู่นะ ถึงจะยอมให้มีการทำธุรกรรมเชื่อมโยงระหว่าง wallet Binance แล้วก็ MetaMask นั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้เมื่อเรากด connect ไปปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นมาว่าให้มีการ sign ตามที่เห็นตามรูปนะครับ อ่าซึ่งตรงเนี้ยปองก็ทำการ sign เลย เพราะว่าอาจจะเสียค่าธรรมเนียมเล็กน้อยนะครับ เสียค่าธรรมเนียมเล็กน้อยนั่นเอง นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีขึ้นมาให้เรากดปุ่ม sign ตรงนี้นะ อ่ะก็เนี่ยประมาณเนี้ย นะครับปุ่มกดปุ่ม sign นะครับ เพื่อที่จะ เป็นการผูกกันนะครับ ยอมให้มีการเข้าถึงจาก Binance NFT นะครับ เข้าถึง MetaMask ได้นั่นเอง ปลั๊บเข้าไป ซึ่งตรงนี้ก็ต้องมีค่าธรรมเนียมเหมือนกันนะครับ อย่าลืมนะว่าท่านต้องมี บี เอ็น บี อยู่ใน wallet แล้วถามว่า อ้าว แล้วจะมีได้ยังไงก็ไปซื้อจาก Binance โอนเข้ามาใน MetaMask นั่นเองนะครับ ถามว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดผมจะซื้อใน Bitkub โอนมาได้ไหมนะครับ ปัจจุบันณวันที่บอกทำคลิปนะครับ มันจะยุ่งยากมากๆ ดังนั้นไม่แนะนำให้โอนจาก Bitkub มา เพราะว่า Bitkub เป็น บี อี พี สอง ยังไม่รองรับ บี อี พี สองสิบ นะครับ ส่วนตัว MetaMask ตอนนี้เป็น บี อี พี สองสิบ นะที่สอนกันไปนะครับ เป็น Binance Smart Chain อ่ะ หลังจากเรากด sign ปั๊บ เกิดอะไรขึ้นครับ ก็จะกลับมาที่หน้าแอปพลิเคชันของ Binance นะครับ เพื่อเป็นการ ขอรหัสยืนยันนะครับ การผูกตรงนี้นะ เห็นไหม มันเป็นเรื่องความปลอดภัยนะครับ คืออ่ะจะผูกจริงไหม จะเพิ่ม address เข้าไปจริงไหม คือใครไม่รู้มาขอผูก address เนี่ยอ่ะก็ต้องยืนยันตนจริงว่าเราเป็นเจ้าของบัญชี Binance จริงหรือเปล่า Binance ถึงจะยอมให้เราผูก address ของ MetaMask เข้าไปในแอป Binance NFT นั่นเองนะครับ ตรงนี้เราก็ผูกเข้าไป ก็เสร็จสิ้นกระบวนการนะครับในการผูก wallet นะ ก็มีเท่านี้เอง มันก็จะขึ้นรายการมาประมาณนี้นะครับ ที่เห็นตามรูปนี้เลย นะครับ มันจะขึ้นมาเป็น address ที่เรา ได้ทำการผูกไว้ ซึ่งเป็น address ของ wallet Smart Chain Binance นะ ใน MetaMask นั่นเอง เราก็จะสามารถโอนทรัพย์สิน เอ็น เอฟ ที ไปมาระหว่างกันผ่าน แอปพลิเคชันมา MetaMask ไป Binance NFT หรือจาก Binance NFT ถอนออกมาใส่ MetaMask ได้นะครับ อันนี้เป็น step ที่ หนึ่ง เท่านั้นนะครับ ยังไงอย่าลืมรับชมคลิปต่อไป ซึ่งเป็นเรื่องของการฝากการถอนการสร้าง เอ็น เอฟ ที ต่างๆ เพื่อจะฝากพวกนี้เพื่อจะไปขายนะครับ ดังนั้นเนี่ย แนะนำว่ากดไลค์ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามได้ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ปองขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ